You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
In the face of great calamity,
มาแล้วเว้ยมวยคู่ชกเรียกคนดูสอแสน น้อยสุดซออีฟช้ายปอลิโอขวา
no one can remain
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม้แก้งขี้
โอ้โหเฮ้ยเอาเอาชื่อแบบตึงๆได้ป่ะเอาสาระเลยเอาชื่อแบบตึงๆได้ไหม ไซส์โปลิโออะไรอ่ะกูต่อยทุกหมัดเข้าทุกรอบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เข้าทุกหมัด
ฝากดู buff แดงให้ที
ขวาเข้าซ้ายเข้า อ่าซ้ายเข้าซ้ายซ้ายก็เข้า ขวาก็เข้า
Time to set off!
เด้งคู่เข้าอีก รู้รู้จักอาจารย์แดงเปล่า
ฝากดู buff แดงให้ที
เดอะลูมนองเดินโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟ ที เอช บี ยี่สิบบาท ถ้าวันเกิดแล้วจะแดกแฮงจนไม่ทำการทำงาน ที่หลังมึงอย่าเกิดอีกสักทีนะบักแสน คุย
โอ้ย เออไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกก็ให้พักผ่อนเออ
Wind and thunder will eventually clash,
มึงก็ให้กูเกิด แต่ว่าชาติหน้ากูไม่รู้ว่ากูจะได้เกิดหรือเปล่า
and I will make you concede.
นะ มึงก็เหมือนกันแหละ ไม่ต่างกับจากกูหรอก ไอชิบหาย
Happy Birthday ไอครูเอโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟ
ให้กูเกิดหน่อยชาตินี้
ที เอช บี ยี่สิบบาท
Commanding thunder!
มียี่สิบบาทแต่อยากอวยแพ้นี่น้องบ้าวผีอวไฮมีความสุขมากสุขมากนะคะผัวดออัลอัลอัลงุงงุงงุงอัลอัล
โจมตี
Inherit the will of the ancestors!
อัล
อันนี้ ครับเฮีย thank you ครับอืออือ thank you ครับ รู้จักไหมสายลงทานเดี๋ยวกูลั่นให้เอง ขอบคุณครับเฮียเดี๋ยวกูพาลั่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
Willingly use this body to protect the world from thunder and fire disasters. Thunder travels a thousand miles, never looking back.
สวยสวย เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวกูยกให้สามนะสเต็ปรอ ผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียงเกมเบาไปไหมคุณผู้ชมเสียงเกมเบาเบาไปไหม
Will eventually
เกมเบาไปปะ
ไซไซไซโดเนทค่า
clash, and I will make you concede.
ของให้แสน เซิร์ฟ ทีเอช บี หนึ่งร้อยบาท มวยโนหนึ่งตะวันหลุมซ้ายเด็กเอ็นขวาหมอนวดหน้าครูขระจัดไปงื้อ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 
เอาไม่เอางื้อได้ปะ
Slayer has been defeated.
ถามตรงๆไม่เอางื้อได้ปะ
With the strength of an ancient ox, summon the world's thunder here!
ไซขอบคุณครับเฮีย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าเล่นปะยีน่าเล่น ถ้ามึงใบโดนได้เลย ปล่อยกูปล่อยกูแม่นี่ปล่อยกู
ยาโคบโมดีถูดล่าโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟที
เอาเลยน้องเอาเลยเอาเลย
เอช บียี่สิบบาท
Time to set off!
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Willingly use this body to protect the world from thunder and fire disasters. Commanding thunder!
มึงพอเลนมึงกอเก่าเหรอกูอยากรู้ว่ากูลุมมึงสามตัวมึงจะลงไหมแค่นั้น
Heaven sing!
ยามาจีดยาไฮมุนหมากไปโดเนทค่าของให้แสน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เซิร์ฟที
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอช บียี่สิบบาทซ้ายโรงทานขวาโรงศพหน้าพันโรงจัดไปงื้อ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 เออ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 โอ้ยไกจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงควาย
อันอันนี้เสียงควายนั่นเสียงน้อยเองหรือเปล่า เสียงควายนั่นเสียงน้องหรือ เปล่าครับไม่ใช่เสียง
Wind and thunder will eventually clash, and I will make you.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
In the face of great calamity, no one can remain unscathed. Holy Spirit soaring to the sky!
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Commanding thunder!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
defeated.
Spirit soaring
An ally has been defeated.
Commanding thunder!
แอนบักสัต
เป้งมึงอยากโดนแบบนาคอสเปล่ากูถาม
Some cry!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
Will of the ancestors!
術式反転。
กูไม่เอ็มเรียกหมา เอามั่นใจด้วยเฮ้ยกลางกลางกลางน้องกลางเนี่ยกลางก่อนดิเนี่ยกลางก่อนแต่ว่ารอเลย
Wind and thunder will eventually clash,
ซันเซิร์ฟมวยไทยยิมโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟที
and I will make
เอช บี ยี่สิบ บาท วันนี้มาอยู่กับแสนยอดนักขอสอโรงทานซ้ายก็อันอันขวาก็อันอันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซ้ายพิเรนขวาพิการ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
รอดูก่อนครับรอดู
Holy Spirit soaring to the sky!
Thunder travels a thousand miles,
สวัสดีครับแสนไม่เจอกันสามปีกว่าเบ้าหน้ายังลำบากเหมือนเดิมเลยนะ
never looking back.
ครับ
<coughs> เบ้าหน้าไปฉีดมาแล้วครับรอบ
Shut down.
เดี๋ยวก็เลิกลำบากแล้วครับ เดี๋ยวก็เล่น
Commanding thunder!
สาวๆรอกินได้เลย
In the face of great calamity, no one can remain unscathed. Pulling spirit soaring to the sky!
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอช บี ยี่สิบบาท เฮ้ยโชโอเคเฮอบอไม่หน่องบาวเฮแอนเขาบอกว่าโชแหลวได้อยู่หลุมจริงหน่อยมีน้องชายที
เออ
An ally has been defeated.
โอ้ แตก
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
นี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าพี่แข่ง คงจะได้เข้าชิง นะครับ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ชิงหมาเกิด
โอ้
Enemy ultimate.
ย เป๊กเป๊ก
Summon the world's thunder here!
กูก็เข้าชิงอ่ะรายการสตรีมเมอร์มึงรอดูเลยซีซั่นสองกูจะได้เข้าชิงหรือเปล่า รอดูกูเลยครับเอ้ยมัน
Wind and thunder will eventually clash, and I will make you the sea. Commanding thunder! Strike the ground, thunder!
Your team has destroyed a tower. Shut down.
อ่ายิงดิ
Pulling spirit soaring to the sky!
อ่าแตก ไว้
You have defeated an enemy.
Commanding thunder! Living this life!
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอ้ยเอาเอา ดาดิน้องดาดิเดี๋ยวกูไปดักนา
Willingly use this body to protect the world from thunder and fire disasters.
คอสดักจนหลอดเอง กอเวียดนามเดี๋ยวกูลั่นแม่งเองนาคอสมัน นาคอสแม่งห้าว ปล่อยไป
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Ultimate!
อ่ะเล่นดิเล่นดิ อ่ะเจ็บ
Double kill!
อ่ะเจ็บ
In the face of great calamity,
An enemy has been defeated.
no one can remain.
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
โซโลคิว กูไม่เอ็มเกมนี้เรียกกูมาเลย
Dark Slayer has been defeated.
Come hear the roar of iron will!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Travels a thousand hills and mountains collapse!
Your team has destroyed a tower.
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
式反転。
ร้อนร้อนแล้วจ้า
無限
Wind and thunder will eventually clash, and I will make you concede.
Your team has destroyed a tower.
Inherit the will of the ancestors!
อ่านาคอสเริ่มไม่ไหวกับเรานะครับ อ่าเจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหวแล้วนะนาคอส นาคอสนาคอสเริ่มยังแยกแล้วครับ
In the face of great calamity,
เอาป้าเดี๋ยว ให้ สตาร์ทสตาร์ท สตาร์ท
no one can remain unscathed.
นาคอสเริ่มไม่ไหวกับมวยนหนึ่งแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โจมตี ร็อกซี่
ผมต่อยผมต่อย เอาเหรอวะ
Yin and yang converge as thunder,
มันห้าวเดี๋ยวได้กินข้าวผัด
surge as lightning.
赤。
ลิเลียพุ่มหน้านะลิเลียพุ่มหน้าลิเลียพุ่มหน้า ลิเลียพุ่มหน้า นั่นแหละหน้าโตโลหน้าโตโล พุ่มกอเวียดนามปล่อยไปปล่อยไป
Willingly use this body to protect the world from thunder and fire
ปล่อยไปปล่อยไป เดี๋ยวก่อนนาคอสเอง
Bloodbath!
disasters.
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ยโปรปะวะ เชี่ย เฮ้ยนี่โปรปะวะ
Shut down. An enemy has been defeated.
Nice assist.
ยี่สิบบาท ไปจากฉันได้แล้วมันไม่เหลืออะไรอีกต่อไป
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ถอยก่อน
จากฉันได้แล้ว
ขอโทษด้วย
Wind and thunder will eventually clash,
แม่ง ยิงแม่งดิน้องยิงแม่งดิ
and
เออสวย
An enemy has been defeated.
สวยกูทำไว้หมดแล้ว สวยน้องรัก
ลิตเติ้ลบอยห้าสิบหก
บัฟฟ้าเรายังไม่
With the strength of an ancient ox, summon the world's thunder here!
เกิด
Burning spirit soaring to the sky! Heal the fire beast! Restore peace to the earth!
ดูดักก็พอน้องดูดักก็พอ ได้เว็บล่างหน่อยด้วย ได้เว็บล่างหน่อยเฮีย
An enemy has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Yin and Yang converge
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
Burning spirit soaring to the sky!
An enemy has been defeated.
Thunder!
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
Hills and mountains collapse!
แตก
Shut down.
Commanding thunder! Burning spirit soaring to the sky! Strike the ground, thunder!
โจมตี
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอลชาโลบิโอเมลกา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไปไปไปเอาก๊อตก่อนได้ปะไปเอาก๊อตก่อนได้ไหม เอากูไปเอาก๊อตไปเอาก๊อตเอาก๊อตก่อน
An ally has been defeated.
Strength of an ancient art! Summon the world's thunder here!
ยังยังไม่เอานะก๊อตยังไม่เอาก๊อตนะยังไม่เอาก๊อตนะ
Heal the fire beast!
รอบเดียว
Restore peace to the earth!
Ultimate.
Collapse!
Ultimate.
Blot the dark!
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไหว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 
An ally has been defeated. Double kill.
ถอย โจมตี Dark Slayer รวมตัว
Pulling spirit soaring to the sky!
Slayer has been defeated.
มึงดูเอาแล้วกัน
Onslaught. An enemy has been defeated.
お目が高い。無限大。
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลยโจมตีบ้านศัตรูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยว ว้าวไปไป
An enemy has been defeated.
จบมาทำไมวะเมื่อกี้กูขายของแบนทิ้งเลย เป็นไงครับท่านผู้ชมสับของไวป้าวะ เอาสาระเลยสับของไวไหม ผมขายของเกินไปแล้วเมื่อกี้ เต็มสิบว่าไงครับสับของเต็มสิบ ไวจ้า เชี่ยของจริงครับพี่